สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็เมื่อวานนี้หวยเราหลุดเนาะ หลุดหมดเลยอะค่ะ หลุดตัวเด่นก็ไม่เข้า หรือเข้าก็ไม่รู้ <laughs> ก็หลุดเนาะ เมื่อวานนี้หวยเราหลุด หวยเราหลุด หลุด หลุด โอเค วันนี้มาเอาใหม่นะคะ วันนี้เป้จะให้วัดดวงนะคะ เป็นวัดดวงนะคะ เพราะว่า ก็วันนี้เด่นของเรามี8 กับ 6 นะคะ ถ้าใครจะรูดวันนี้นะคะ ให้รูด 8 นะคะ เด่นที่ 8 เนาะ วันนี้เป้จะให้เลขแค่ 4 หางนะคะ แต่ว่า 3 ตัวจะให้เยอะหน่อยเนาะ ก็ลองไปลุ้นดูว่า เผื่อวันนี้เราโชคดีเนาะ ก็มี 8 7 8 5 7 6 6 6 วันนี้เป้จะไม่ให้เลขวินให้เลขอะไรนะคะ เป้จะให้เลขแค่3ให้ 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวเป้จะให้เยอะหน่อยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนลองไปเสี่ยงโชคดูเนาะ เผื่อมันเป็นวันโชคดีนะคะ เพราะว่าเป้สังเกตมาหลายรอบแล้ว คือ วันนี้นอกเรื่องนิดนึง <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเป้ให้เลข3หาง เอ้ย เลข3ตัวหลายหางหน่อยเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ตามนะคะ แต่ว่าจะให้หลายตัว ให้หลายหางหน่อยเนาะ 7 8 7 8 9 5 9 7 6 แล้วก็ 5 8 7 แล้วก็ 5 6 6 ที่ให้หลายหางเพราะว่า เป้สังเกตมา2งวดแล้วนะคะ คือเป้ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม แล้วก็ รัฐบาลเราก็ไม่ค่อยเข้าใช่ป่ะ แล้วก็มาเข้าหวยของ ฮานอย รอบแรกเป้ซื้อ147นะคะ รัฐบาลนะคะ มันก็ไม่ออกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เป้ก็เลยรอบที่2อีก เป้ก็ซื้อ577ลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทยนะคะ ก็ไม่ออกก็ไปออกหวยฮานอย วันนี้ก็เลยเป้ก็เลยเอาตัวเลขเป็นไม่วันนี้ไม่ใช่สูตรเป็นสูตรนะคะ แต่เลข3ตัวไม่ใช่สูตรนะคะ เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ของเป้นะคะ เป้จะดูว่ามันจะมาไหม เพราะว่ามันมา2งวดแล้วค่ะ เป้งวดที่แล้วเป้ก็ว่าจะซื้อก็เสียดาย วันนี้ก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้เป็นวันโชคดีของทุกคนเนาะ วันนี้ก็เฮงๆปังๆรับเงินทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ให้เป้นะ ก็ อยู่เป็นกำลังใจกันนานๆนะคะ มีอะไรก็คุยกันใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ